ดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ จากที่หายหน้าหายตากันไปนานนะครับผม วันนี้ก็มีอีเวนต์โบนัส ruby แล้วก็เพิ่มโอกาส กาชานะครับ เพิ่มโอกาสกาชา3เท่านะครับ ก็มีตัวใหม่ออกมานะครับ รุ่น limited นะครับผม เดือน 9 ใช่ไหม หรือว่าอะไรล่ะ คือมีตัวใหม่ออกมา2ตัวนะครับผม แล้วก็มีกิจกรรมอะไรอีกนะ เดี๋ยวต้องรอโหลดนะครับผม อัปเดตเรนเจอร์ใหม่นะครับผม โคนี่เทพีอ่างอาบน้ำ นะครับ ผู้บัญชาการมูลนะครับ รุ่น limited นะครับ โอเคครับเหลืออีกกิจกรรมหนึ่งนะครับ อีเวนต์สเตย์พิเศษนินจา อีเวนต์พิเศษ จากเจ้านินจา สุ่ม10 ครั้ง โอ้ สุดยอดเลย ถ้าใครมีเพชรเยอะๆสุ่มสัก10 ครั้งนะครับ ก็พอแล้ว7 ครั้งจะได้280เพชร 5 ครั้งจะได้ตัว5ใบนะครับ โอเคครับ วันนี้เราก็จะมาเปิดกาชากันนะครับผม คือตอนนี้ยังไม่มีโปรอะไรมาเลยนะครับ ก็กำลังสรรหาอยู่ โอเคครับ ผมก็มีสูตรอยู่ให้เริ่มเกมไปเลย ไม่เจออีก ขอตัว7ดาวน้อย ขอให้ได้มงสีแดงแล้วก็ตัวใหม่โคนี่ เทพีอาร์น้ำ8ดาวนะครับ อัดคลิปทั้งทีขอให้ได้ตัวใหม่ ก็ต้องรอกันสักหน่อยนะครับ เพราะว่ามันช้า ผมใช้เน็ต 3G นะครับ คือ Wi-Fi ตอนนี้เน็ตหลุดนะครับ เน็ตผมหลุดก็เลยต้องเติม อินเทอร์เน็ต 3G ใช้นะครับผม ทำไมมันนานจัง คงต้องรอไปอีกสักหน่อยนะครับ กับการลุ้นกาชา นานมาก เอาละครับผม เราก็ออกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไปเปิดหาให้ได้ตัว7ดาวนะครับผม โอเค บราวเทพประยุทธ์ เทพประยุกต์ โอเคครับ จากนั้นให้เราไปที่ กาชากันเลยนะครับผม โอเค 1 2 3 4 5 6 7 8 9ไปเลยนะครับ โอเคครับ ว่าเราจะได้ตัวอะไร ไอ้ยะ ขอตัวดีน้อย พนักงานไม่เอาไม่เอา เย้กำลังอยากได้อยู่เลย โอเคครับ โอ้โหซุปเปอร์เลียวนาร์ด <laughs> เหลืออีก3ตัวนะครับ ไม่เอา เลข1ตัว ใช่ไหม เย้โมโมงอัปลักษณ์ คือ ไม่ได้ตัวใหม่เลย แต่ว่าก็ยังได้ซุปเปอร์เลียวนาร์ด8ดาวอยู่ <laughs> ผมก็ยังได้ซุปเปอร์เรียวนาดอยู่นะครับผม คือก็ดีใจมากนะครับพอสมควร เราจะอัพให้เพื่อนๆดูกันเลยนะครับ เราจะอัพมูลละกันนะครับ เพื่อจะให้เป็นการเสียเวลา นะครับผม ก็ได้มงอัปลักษณ์มา ก็ดีใจมาก อยากได้มานานแล้ว คือหาเก็บตัวมันหลายเดือนแล้วไม่ได้สักที โอ้โห ตีเป็นแสน โอเค ได้เอลนาก็ดีครับ ถือว่าเรามีตัวดีอยู่ คงต้องรอให้ผมเป็นเลเวล 60 ก่อนนะครับผม ผมชอบตัวพวกสีดำมากเลย โอเคครับ สงสัยผมต้องหาเก็บพวกสีดำแล้ว นะครับผม ตัวนี้ก็เป็นสีดำ คือในอนาคตผมอาจจะมีสีดำ3ตัวก็ได้นะครับผม ผมชอบมากตัวสีดำเนี่ย โอเคครับผม เราก็จะมาอัพมงอัปลักษณ์กันเลย เอาออกไปทำไมเนี่ย คือผมไม่ได้ตัวใหม่เลยนะ เสียใจมาก ไหนว่าโอกาส3เท่า เราจะอัพตัวไหนดีนะ อัพมงแล้วกันนะครับ คิดว่างั้น อัพมงน่าจะเป็นทางที่ดี พาปรวิธี โอเคครับ อัพไปเลย โอ้โห แทงเป็นล้าน เอาตัวนี้ไปไหม จัดไป อย่าให้เสีย โอ้โห 2 ล้านเชียวนะ สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดแชร์หรือกด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมด้วยนะครับผม คือเปิดกาชานี้ไม่ได้ตัวดีเลยไม่ดวงเลยนะครับ คงต้องรอให้ผมเลเวล 60 ก่อนนะครับผม จะมาเปิดตั๋ว 4 ใบ 1 ครั้งนะครับผมเราก็จะมาลุ้นกันเลย คงเป็นอาทิตย์หน้าแล้วกันนะครับผม สำหรับวันนี้เราขอจบคลิปเพียงเท่านี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ